สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการปลูกบัวนะคะ ก่อนอื่นเราก็เตรียมดินก่อนนะคะ ดินที่ใช้ในกระถางเนี้ยกะละมังใบเนี้ยจะเป็นดินเก่าของที่เคยปลูกต้นบอนไว้นะคะ เราย้ายต้นบอนไปลงดินนะคะ ก็เลยเอาบัวมาลงในกระถางนี้สำหรับใครที่ไม่มีดินเหนียวนะคะ ก็ ใช้ดินแบบนี้ได้ ดินทั่วไปดินบ้านเรานะคะ ใช้ดินปลูกได้เลยนะคะ <coughs> อันนี้ก็เป็นไหลบัวฉัตรนะคะ ที่ตัดออกมาเนาะ สำหรับลูกค้าที่สั่งไหลบัวของทางร้านไปนะคะ ก็ถึงมืออาจจะมีแห้งบ้างนะคะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลใจนะคะ ก็สามารถปลูกได้เหมือนกันนะคะ วิธีการปลูกก็คือเราจะเอาไหลนะคะ ลงไปที่ดินแบบนี้ โดยไม่ให้ ลึกมากนะคะ เพราะว่าลึกมากเขาจะสำลักน้ำนะคะ นี่นะคะปลูกตื้นๆนะ ฝังตื้นๆนะแบบนี้นะคะ พอดีในนี้มันมีน้ำอยู่เนาะถ้าเกิดทำแบบไม่ให้เห็น น้ำก็จะ สังเกตง่ายกว่านี้ นะคะ นี่ เราค่อยๆฝังลงไปนะคะ อย่าไม่ต้องลึกมากนะคะ เพราะว่าถ้าลึกมากเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่แบบจะตายได้นะคะ ต้องตื้นๆหน่อย ประมาณนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนรดน้ำก็ต้องเบาๆมือหน่อยนะคะ ต้องคอยหมั่นดูว่าแบบ รากมันลอยไหมนะคะ เพราะว่าบางทีการที่เราลดน้ำลงไปเนี่ย มันก็จะไปกระแทกกับรากเขา ถ้าเขายังไม่ติดตัวดีอ่ะ มันก็จะลอยขึ้นมาเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ปลูกง่ายดูแลง่ายนะคะ ระหว่างนี้นะคะ ในระยะประมาณ 1-2 เดือนก็ยังไม่แนะนำให้ใส่ปุ๋ยนะคะ ต้องให้ติดตัวดีก่อนนะคะเราค่อยใส่ปุ๋ย ปุ๋ยที่ทางร้านใช้เนี่ยก็จะเป็นสูตรเสมอนะคะ สูตร 15-15 นะคะแล้วก็ยูเรียค่ะ ก็มีประมาณนี้ค่ะ ถ้าเกิดใครมีปัญหาหรือว่าสงสัยอยากสอบถามอะไรก็ทักแชทมาสอบถามได้นะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาอุดหนุนสินค้าของทางร้านนะคะ วันนี้ไปแล้วจ้า ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ